เฮ้ยสอย
อะไรวะจ้อย
วันนี้เองพาข้ามาที่ไหนวะเนี่ย
วันนี้จะไปดูลูกสาวเจ้าพ่อแต่ว่าก่อนที่จะไปหาลูกสาวเจ้าพ่อเนี่ยเว้ย มันก็จะต้องไปหาเครื่องรางของขลังก่อน เพื่อให้ลูกสาวเจ้าพ่อรักเข้าใจไหม
ลูกสาวเจ้าพ่อชื่ออะไร
ใครให้พูด
พักนี้ไม่น่ากลับบ้านปวดหัวทุกวันเลย
กฐินเนี่ยลูกสาวเจ้าพ่อชื่อกฐิน กฐินเป็นหญิงสาวที่สวยมาก นี่ตำหนักเจ้าพ่อโนตตาดำนี่หว่า
พ่อโน้ตเจ้าพ่อโน้ต
เฮ้ย งั้นเขาเราเขามาถูกที่แล้วสิ
ถูกแล้ว
ใช่ไหมใช่
ที่นี่เหรอที่นี่เหรอ
นี่จังหวัดนครนายกมาเนี่ย
สวัสดีครับพี่สวัสดีครับ
จ้าสวัสดีน้องเฮ้ยพี่จะมาเกี่ยวกับเรื่อง
พี่จะมาหาของดี
เฮ้ย สุดยอดสุดยอด
ก็สุดยอดก็สุดยอดไปสิ เขาคุยกับเขา
ผมกลัวไอ้นี่ทวนไอ้นี่กลัวผม
อ๋อ มาในครั้งแรกใช่ไหม
คือพี่ไม่เคยพี่ไม่เชื่อเรื่องแบบนี้
ไม่เชื่ออย่าลบหลู่น้องชายผม
ฮะ
จะเกณฑ์ทหาร มาขอของดีจากอาจารย์ไป
แล้วเป็นไงอาจารย์ว่าไง
อมไว้ในปากพี่เชื่อไหมว่าใบแดง30 กว่าใบ ใบดำมีแค่2 ใบน้องผมจับใบดำใบสุดท้าย พี่พูดให้ผม จริงๆหลังจากนั้นน้องชายผมจะไปหาแม่ที่อ่างทอง
แม่ยังอยู่อ่างทองเหรอ
แม่อยู่อ่างทอง
เหรอ
เมาแป๊ด
มีเงินขนาดนี้ทำไมไม่เอาแม่มาอยู่ด้วย
คือจริงๆแล้วเนี่ยถึงแม่จะอยู่อ่างทองแต่ผมก็ดูแลแม่ตลอดผมส่งปีหนึ่ง1,200 1,500ผมส่งให้ตลอด ผมให้เมื่อปีที่แล้ว800ไม่รู้ป่านนี้ใช้หมดหรือยัง
เฮ้ยไอ้เรื่องนั้นน่ะว่าไง
น้องชายผมขับมอไซค์ไปเมาแป๊ดไปเลยสายเอเชียตรงบางปะหัน
เมา
ล้มไงมีก้อนหินอยู่ขับโอ้ยขับไปมา 140คว่ำไปมา20
มอไซค์คว่ำเหรอ เฮ้ย
ตลบพี่เชื่อไหมว่ามอไซค์เหมือนก้อนบะหมี่ก๋วยเตี๋ยวอะ เหลือเป็นก้อนอะน้องชายผมกิ้งลุกไป30 กว่าตลบนอนกลางอยู่สายเอเชียถนน
กลางถนนเลย
ไม่มีใครมาช่วยเชื่อไหมรถกระบะมาถึงเหยียบเลยแปลดพอรถกระบะไปรถ6
แปด
ล้อแปลด
หกล้อมาอีกแป๊ด
18 ล้อมาทีหลังแปลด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 
18 ล้อมาอีกแป๊ด
สาธุสาธุสิ่งศักดิ์สิทธิ์มีจริงใครเห็นก็ว่าตาย
แล้วตายไหม
ตายแป๊ดแรกเลย ของดีที่เอาอยู่ในปากขึ้นมาอยู่ตรงนี้ คือจริงๆแล้วถ้าใครมามันเหมือนปลาหมึกกำลังบดอ่ะ
เหรอ เฮ้ยน้องถ้าเกิดพี่จะมาเกี่ยวกับเรื่องพวกเสน่ห์ยาแฝงอะไรเนี่ยพี่
โอ้ยพี่มาถูกทางแล้ว
แต่ว่าไม่
เอางี้
เรื่องเงินเรื่องอะไรไม่มีปัญหานะ
ไอ้เรื่องเงินเราไม่รับพี่มาครั้งแรกใช่ไหมฮะมันมี3 4 ขันขัน3ขัน5ขัน7ขัน9พี่อยากได้ขันไหนฮะ
โอ้ยพี่เอาขันเก้าดิ
ขัน9สูงสุดเลย
ครับ
42,000ค่าขัน
สบายใจ
หลายดอกละหลายด หลายดอกแล้ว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 
เฮ้ยเดี๋ยว ไม่เตะแบบตลกอะตลกเขาเตะแบบยั้งๆนะไม่เตะแบบตลกอะนี่จะกระดูกเข้ากระดูกเลยนะพี่ กระดูกชนกับกระดูกเลยนะไม่เอาขันเจ็ดมีไหมน้องขันเจ็ด
ขันเจ็ดได้ครับไอขันเก้า42,000ขันเจ็ดนี่38,000ขันห้า31,000ขันสามเนี่ยเล็กสุดเลย
ขันสาม
28,000
ไม่เอาสักขันได้ไหม
ถ้าพี่ไม่มีเอางี้ผมขอแค่เอาจริงๆนะ
ช่วยกันจริงๆอ่ะ
ค่าแรกเข้าเลยคนละ19 บาท
คนละ19อย่างนั้นพอสู้
จ่ายเลยจ่ายเลยถ้างั้นก็จ่ายเลย
อ่ะ ไม่ต้องทอน
เยอะไปนะ
ไม่ต้องทอนไม่ต้องทอนไม่ต้องทอน
มันไม่เก็บไว้หน่อยเหรอ
เชิญหาที่นั่งจับจองได้เลยพี่
เขาให้หาที่นั่งเนี่ย มาถีบด้วย
พี่อะเดี๋ยวยังไงตอนอาจารย์ออกมาอย่าเพิ่งมองหน้าอาจารย์นะ
อ๋อต้องให้ก้มหน้า
อย่าก้มหน้าไว้อย่าเพิ่งมองหน้าอาจารย์
ครับ
เพราะว่าองค์อาจารย์
นี่มันละครเรื่องศรีธนญชัยเปล่าวะเนี่ย เจ้าเมืองมาให้ก้มหน้าบ้าเปล่าเหรอ
ใครก็ให้เกียรติเฮ้ยอาจารย์เฮ้ย อาจารย์ พ่อครับองค์ลงเลยหรือเปล่าครับ
ยัง
ครับ
โอ้เวียงพินนันแดน
ไม่ใช่ครับ
เออ
เดี๋ย วอัญเชิญเจ้าพ่อบางประกงเลยแล้วกัน
ให้น้องพี่ไม่เท่าไหร่รู้สึกว่าเพื่อนพี่หลับแล้ว
ที่เจ้ามาเนี่ยก็คือจะมาปรึกษาเรื่องความรักใช่ไหม
ใช่ครับเกี่ยวกับเรื่องความรักครับอาจารย์
คนเราเนี่ยนะ ถ้าไม่ได้เล่เนี่ยมันก็ต้องเอาด้วยก้น ถ้าไม่ได้มนก็เอาด้วยคาถา
อาจารย์ทำไมสงสัยอยู่นานแล้วอาจารย์ทำไมต้องใส่แว่นด้วยอ่ะ นี่คืออาจารย์น้อยตาดำ
ขอกล้องใกล้ๆหน้าหน่อยสิ เอาอย่างนี้เอาอย่างนี้เมื่อมาแล้วก็ไม่ให้ขัดศรัทธา ขอน้ำมันแจว
น้ำมัน
เดี๋ยว น้ำมันแจว พายอ๋อแจวพาย
ถ้านึกไม่ออกก็คิดซะว่าเราไม่ได้เล่นก็แล้วกัน อันนี้ผสมด้วยดินเจ็ดป่าช้า เหล็กน้ำพลีสีปีกแมลงทับผสมในนี้ ผีตายโหงตายหาเจ็ดตัวเลียง เอาเทียนไปลนและหยดมาได้ประมาณนี้
ไม่เอาเดี๋ยวก็เรียก 38,000 56,000 65,000
อันนี้นี่นะฟรี
เฮ้ยจริงป่ะน้อง
ฟรีครับ
ฟรีใช่ไหม
ผมให้ฟรี
มันต้องอย่างนี้สิวะ
ค่าเปิด 12,000
แค่แต่นิดเดียวแล้วก็ไปป้ายแค่นั้นเอง
วันก่อนไปดีดผู้หญิง ผู้หญิงหลบโดนเรือหางยาว
แล้วต่อจากนั้น
เรือหางยาววิ่งเข้าบ้านสี่ลำ
ขอบคุณมากอาจารย์ที่ผมจะเอาไปใช้กับลูกสาว
เอาไปใช้ แล้วถ้าดีแล้วก็บอกกันต่อไป
ข้าวเสร็จแล้วคุณแม่ให้มาตาม
กระถินใช่ไหมเนี่ย กระถินใช่ไหม
เอารู้จักกันด้วยเหรอ
ก็รู้สิ นี่แหละกระถิน ลูกเจ้าพ่อ
เดี๋ยว นี่กระถินนี่ลูกสาวฉัน
สวัสดีชื่อกระถินค่ะ
กระถิน เดี๋ยววันนี้พี่จะ
เดี๋ยวนี่ลูกสาวฉันไปเดี๋ยวไปกินข้าวกันดีกว่าลูก
สาวเจ้าพ่อ
เฮ้ยน้องนี่พูดกันจริงๆเลยนะถ้าเกิดสมมุติว่าเองมาห้ามงี้เองก็ไม่ต้องเปิดตำหนักแล้วมาขายของแบบนี้ให้พี่ดิ
ผมห้ามพี่ว่านี่คือลูกสาวเจ้าพ่อเฮ้ยผมขอให้พวกคุณหยุดผมเฮ้ยน็อตเดี๋ยว
อะไรอ่ะ ทำไมไอ้น้อง ไปไม่ได้หลบไป
ไม่หลบไม่จะไปกินข้าวไปแล้ว
ผมบอกพี่แล้วไงผมบอกเขาบอกตัวเองแล้วว่าอย่าทำอย่างนี้ไง
เดี๋ยว คืออะไร
อะไรอ่ะ
คืออะไร
เต็มมือเลยอ่ะ
สนับสนุนโดยมาม่า กรุงศรีเฟิร์สช้อย นมตราหมีแอดวานซ์เอ็กซ์เพิร์ทจากเนสเล่ เป๊ปซี่
ศึกหนักแค่ไหนเราสู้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 กิ๊กดูสงครามเพลง